With you, the sun is shining twenty-four seven. 'Cause when we're together, it feels
โอเค สิ่งแรกที่นัทจะมาทำเพื่อเพิ่มความ productivity ในวันวันหนึ่งของนัทเนี่ย อย่างแรกเลยที่นัทชอบทำทุกๆวันก่อนที่จะเริ่มทำงานหรือว่าอาจจะเขียนคืนก่อนนัทก็จะมาใช้เป็น to do list แบบนี้ ก็อันเนี้ย to do list ก็แล้วแต่เลยว่าทุกคนจะชอบใช้ to do list แบบที่เขียนเอง หรือว่าอยากจะใช้เป็นกระดาษโน้ตหรือแบบไหนก็ได้ แต่วันนี้นัทจะมาใช้ to do list แบบนี้ เพราะว่ามันเป็น to do list ที่ simple แล้วก็สามารถละเลงสีได้เยอะ ส่วนสีที่นัทจะมาใช้ เขียน to do list วันนี้ก็จะมี สาม สีนี้เลย จะมีสี lime สี grape แล้วก็สี coral red นะคะ เอาเป็นสีเขียว สีม่วง แล้วก็สีแดง ซึ่งการเขียน สาม สีแบบนี้ก็คือมันจะเพิ่มความสนุกให้กับการเขียน to do list ของเรามากขึ้นมากกว่าการใช้สีแต่ใช้แต่สีดำขีดเส้นด้วยสีแดงอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมาใช้แบบ อะไรที่แตกต่างจากทั่วไปนิดนึง ก็เริ่มแรกที่นัทจะมาเขียน to do list เนี่ยนัทก็จะ prioritize หรือว่าเหมือนเรียงลำดับความสำคัญของงานต่างๆ ที่ตั้งใจจะทำในวันวันนั้นก่อน อย่างเช่นถ้างานไหนที่ต้องทำแล้วก็ต้องใช้ความ creative เยอะหน่อยเนี่ยนัทก็จะมาเริ่มทำในช่วงเช้าเนาะ เพราะเป็นช่วงที่นัทรู้สึกว่านัททำได้ดีที่สุดนัทก็จะมา เขียนลงไปแบบนี้
Heart is on the table 'cause you're my everything. I do, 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 do. I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true.
อ่ะ อันนี้นะก็จะมาเขียน วันที่ด้วย สมมติก็เขียนเป็นวันที่ หนึ่ง เดือนสาม สองพันยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้ แล้วก็พอเราทำอันไหนเสร็จแล้ว เราก็จะมาติ๊กถูกว่าอันนี้ทำเสร็จแล้ว แต่ส่วนใหญ่อะก็คือ นะอาจจะ list ไว้ค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ว่านะจะไม่บังคับให้ตัวเองต้องทำให้เสร็จทุกอย่างในวันเดียว ขนาดนั้น เพราะว่ามันถ้าในเมื่อเรารู้สึกว่าเออมันไม่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้กับงานของเราให้มีคุณภาพได้แล้วนะก็อาจจะไม่ฝืนทำนานเกินไป เสร็จแล้วเนี่ยนะก็จะมาติ๊กถูกตามช่องที่นะทำเสร็จเนาะ ก็อย่างเช่นติ๊กถูกตรงนี้ ติ๊กถูกตรงนี้ โอเค เราก็อาจจะทำเสร็จไปแล้วสามอย่างตามที่เราเรียงลำดับไว้ ช่วงนี้ก็คือนอกจากที่จะติ๊กถูกแล้วนะก็อาจจะขีด คร่อมเส้นนี้ไปด้วย ตึ๊ก เพื่อให้เห็นได้ชัดเจนว่าโอเค อันเนี้ยคือเราทำเสร็จไปแล้วแบบนี้ ส่วนงานที่ยังไม่เสร็จเราก็อาจจะทำเป็นสามเหลี่ยมไว้ก่อน ก็จะใช้เป็นสีม่วงแทนในการ ติ๊กในส่วนที่ยังทำไม่เสร็จ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้ววันต่อมาเราก็จะมานั่งทำดูจาก list ของวันก่อน แล้วเราก็จะมาเริ่มทำจากสิ่งที่เราทำค้างไว้ของวันก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามองแล้วดูน่าเบื่อ เราก็มาวาดรูปกัน <laughs> เพื่อเพิ่มความน่ารักให้กับ to do list ของเรา เราก็ใช้สีปากกาเนี่ยทาลงไป เพราะว่าที่นัทชอบหนึ่งในปากกาอันเนี้ยก็คือเพราะว่าหมึกมันแห้งเร็ว แล้วก็ด้วยความที่เป็นคนเขียนมือซ้ายใช่ปะหมึกมันจะชอบมาติดตรงนี้เวลาเราเขียนทับไป แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่เป็น มันดีตรงนี้แหละ นี่ก็วาดไปแบบนี้ ก็องุ่น สีชัดมาก น่ารักน่ารักประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีที่นัทจะใช้เพิ่มความ productive ของวันวันนั้น อืม ต่อมาก็จะเป็น weekly to do list ที่เป็นอะไรที่กว้างขึ้นมากว่า daily to do list นิดนึง เพราะว่ามันจะเป็น weekly to do list ที่เรามีตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ใช่ไหม แล้วก็จะสามารถ plan ได้ว่า โอเค จันทร์ถึงศุกร์เราจะทำอะไรบ้าง แล้วเสาร์อาทิตย์วันหยุดเราอยากจะทำอะไรบ้าง ก็มาเริ่ม plan กันได้ อย่างสมมติถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่า สมมติว่าเรานัดคิวไปตัดผมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ โอเค เรารู้แล้วว่าเราจองคิวก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็เขียนลงไปก็ได้ว่า hair appointment แบบนี้ แล้วก็เขียนไปว่า at กี่โมง แล้วก็เขียนไป เขียนไปก่อน hair appointment แบบนี้ เราก็จะรู้แล้ว โอเค วันอาทิตย์นี้เรามี plan ตัดผม เราอาจจะเผื่อเวลาไว้ เผื่อรอคิว เผื่อทำนาน เราก็จะได้รู้ว่า โอเค เราจะ plan ยังไงต่อไป พอเราเริ่มวันจันทร์ปุ๊บใช่ป่ะ เราก็จะต้องคิดก่อนว่าวันจันทร์เราจะเริ่มยังไงให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีความ productive ต่อไปทั้งอาทิตย์เนาะ เราก็อาจจะเริ่มจากงานที่แน่นอนว่าจำเป็นที่สุดก่อนอยู่แล้ว ก็อาจจะเป็น
Take my hand, hold it tight, just like you do.
อันนี้คือน่าจะเขียนแบบกว้างๆไว้ แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับใครที่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรแบบเจาะจง ก็อาจจะเขียนเจาะจงไปเลยว่าอันเนี้ยต้องทำให้เสร็จ แต่นะก็จะเขียนเป็นประมาณว่าอืมทำงานของวันนี้ให้เสร็จก็หมายถึงว่าวันที่เรามี deadline ของวันเนี้ยที่ต้องส่งก็คือทำของวันนี้ให้เสร็จประมาณนี้ แล้วก็วันอังคารเราก็อาจจะอ่ะสมมติเราอาจจะต้องติดต่อลูกค้า contact customer about about อะไรก็แล้วแต่ที่เราตั้งใจจะ contact เขาประมาณนี้ที่คิดว่าเป็นแบบใจความหลักสำคัญ month ก็จะเป็นเดือน March ใช่ไหม แล้วก็พอหมด week หนึ่งนะก็จะมาเช็คดูว่าเออเราได้ตามเป้าที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่านะก็จะมาขีดนี่อ่ะเราจะเขียนวันที่สมมุติขึ้นมาสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค เราทำ deadline วันนี้เสร็จชุบ contact customer เราก็ทำเสร็จ นี้ก็ receive parcel แล้วก็ receive เรียบร้อย dinner with friends after work ก็อาจจะแบบโดนเท เราก็อาจจะแบบอ่ะกากบาทไปว่าโอเคเราไม่ได้ไปวันนี้ จะเขียนเป็นประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็น monthly to do list เอ่อเรียกว่าเป็น planner ดีกว่า monthly planner ก็อันเนี้ยหลายคนก็อาจจะเคยเห็นนัททำ planner มาบ่อยมากๆ แต่ว่าปกตินะก็จะใช้เป็นแบบสีดำเขียน แล้วก็แบบหาอย่างอื่นมาตกแต่ง แต่วันเนี้ยเดี๋ยวนัทจะมาเขียนเป็นใช้สีปากกาจับคู่สามสีนี้ให้ทุกคนดูกัน ก็อย่างแรกพอเรารู้ปุ๊บว่าเรามีเขาเรียกว่า plan จะทำอะไรใน week นั้นน่ะก่อนล่วงหน้าเราก็อาจจะมาเขียนเตรียมไว้ก่อนเลยว่าโอเควัน week เนี้ยเราจะทำแบบนี้ อันเนี้ยเพื่อเป็นการไม่ให้เราลืมด้วย แล้วก็ให้เราได้เตรียมพร้อมกับการที่เรารู้แล้วว่าอันเนี้ยคือสิ่งสำคัญ ซึ่งมันส่วนใหญ่ปกติ deadline ที่มันจะมาก่อน หรือว่าเป็นพวกวันที่เรารู้ก่อนแล้วล่วงหน้าหลายวันหลายเดือนอย่างเงี้ยเราก็จะเอ่อเรียกว่าต้องมีการเตรียมความพร้อม เพราะว่ามันคือเรื่องสำคัญใช่ไหมมันถึงได้มีการ plan ก่อนล่วงหน้า ดังนั้นนะก็จะมาเขียนก่อนล่วงหน้าเลยว่าโอเค week เนี้ยเราจะมีอันนี้ อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างนัทไปออกบูธอย่างนี้ใช่ไหมขายของนะก็จะรู้แล้วว่าโอเคเนี่ยจะไปออกบูธวันนี้วันนี้เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้นะก็จะเขียนไว้ก่อนเลยว่าโอเคเราจะไปออกบูธอ่ะนัทก็จะมาเขียนสมมติไปออกบูธวันนี้เป็นงาน Art Market at ก็จะเขียนไว้ประมาณนี้ แล้วก็เอาสีแดงมาเน้นขีดเส้นใต้ไว้ ก็จะเอาสีม่วงมาวง ว่าโอเคสองวันนี้ อืม ประมาณนี้ ข้อดีของปากกา Dolly Daiichi Color Gel อันเนี้ยก็คือมันกันน้ำ อย่างเช่นเวลาเราขีดไฮไลท์ทับลงไป มันก็จะไม่ซึม เห็นปะ มันก็จะแบบสีมันไม่ได้ติดมากับไฮไลท์เหมือนปกติที่เราทำกัน อย่างนี้ คือปากกาเนี้ยมันจับเขียนถนัดมือมาก นี่ ก็คือมันจะมีที่จับบนยางๆตรงนี้ แล้วก็สามารถจับเขียนได้ถนัดมือ ข้อดีของปากกานี้ก็คือมันกันน้ำได้ด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวนัทจะมาหยดน้ำให้ดูกันว่ามันกันน้ำได้จริงๆ กระดาษอาจจะเปียกแต่หมึกต้องไม่เปื้อนหมึกต้องไม่เปื้อนนะ นี่ ก็คือ เห็นไหมหมึกมันไม่ซึมออกมาเลยอะเนี่ย แต่กระดาษเปียก <laughs> แต่หมึกมันไม่ซึมออกมาตามน้ำเห็นปะ ก็คือเลิศเวอร์ ข้อดีอย่างหนึ่งของปากการุ่นนี้ก็คือดีไซน์ที่มินิมอลสวย แล้วก็คือน่าพกพาออกไปจดข้างนอกมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสีต่างๆที่สามารถเอามาเขียนด้วยกันได้ แล้วก็สวยน่ารักมากๆ ก็เดี๋ยวนัทจะขึ้นตัวอย่างสีเปรียบเทียบให้ดูกันว่าเนี่ยจับคู่สีประมาณเนี้ยคือมันน่ารักมากๆ เผื่อทุกคนจะใช้ไปเป็นไอเดียในการจดบันทึกของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นจดเลคเชอร์จดไดอารี่เขียน planner เขียน to do list อย่างที่ทำให้ดูกันไป ปากกา Quantum รุ่น Dolly Daiichi Color Gel หาซื้อได้ที่ไหน ก็คือสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Stationerymine และร้านขายเครื่องเขียนทั่วไป ราคาตกแท่งละประมาณ สามสิบห้า บาท แล้วแต่โปรโมชั่นหน้าร้านแต่ละร้านเลย ก็จบไปกันแล้วนะคะกับวิธีที่นัทใช้ในการเพิ่มความ productive ของนัทในชีวิตประจำวันเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปลองเล่นลองใช้ปากกา Quantum รุ่น Dolly Daiichi กันได้นะคะ เพราะว่ามันเขียนลื่นเขียนดีจริงๆ แล้วก็ยังไงนั้นหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้กันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย
From the fields of flowers you chose to pick me. You're spreading sugar on my misery, and I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table 'cause you're my everything. I do, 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 do. I wanna marry you.